มหาชนทั่วสารทิศทั้งจากในประเทศและต่างประเทศ เดินทางมายังวัดพระธรรมกายอย่างพร้อมเพรียงเหมือนมีใจเดียวกัน
แล้วส่วนบุคคลตรงเข้าไปด้านในได้เลยนะคะ
เพื่อร่วมสั่งสมมหากุศลครั้งสำคัญในวันคุ้มครองโลก วันอังคารที่ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สร้างช่วงเวลาอันน่าอัศจรรย์ แสดงให้เห็นพลังของพุทธบริษัทสี่ที่เป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
ต้องมาค่ะ ที่นี่เป็นศูนย์รวมของพุทธศาสนา เป็นบุญใหญ่ที่เราไม่สามารถที่จะทำเองได้ ก็ขอชื่นชมค่ะที่ยังดูแลพระพุทธศาสนา ให้คงอยู่และสืบไป ให้ลูกหลานเราได้เห็น
หายากคุณไม่ต้องไปเดินทางไปไกลเลยคุณได้พบพระ นครศรีธรรมราชสงขลาเชียงใหม่อุบลราชธานีมีทุกจังหวัดอ่ะพระระดับแบบเจ้าคณะอย่างเงี้ย พระอาจารย์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับได้เจอหายากครับ
ภายในงาน พุทธศาสนิกชนที่มารวมตัวกันจากทั่วสารทิศได้ร่วมปฏิบัติธรรมในภาคสาย เพื่อเตรียมกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ไว้เป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้นตลอดวัน จากนั้นได้ร่วมส่งกำลังใจให้คุณครูผู้เป็นตัวแทนคณะครูอาจารย์จากสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ในพิธีมอบกองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้ ซึ่งดำเนินต่อเนื่องทุกเดือนมาเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด ปี ปัจจัยที่มอบให้คือความรักความห่วงใยและน้ำใจจากกัลยาณมิตรทั่วโลก วันคุ้มครองโลกปีนี้มีเรื่องราวน่ายินดีเกิดขึ้นทุกอนุวินาที เพราะมีโอกาสถวายการต้อนรับคณะพระสังฆาธิการ สี่หมื่น กว่าวัดทั่วประเทศ และได้ร่วมถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแด่คณะสงฆ์ สร้างความปลาบปลื้มปีติใจเป็นล้นพ้นให้แก่สาธุชนที่มาร่วมตระเตรียมงาน เพื่อนำภัตตาหารอันประณีตน้อมถวายแด่เนื้อนาบุญอันเลิศโดยพร้อมเพรียงกัน ภาคบ่ายได้จัดให้มีการสัมมนาคณะสงฆ์เพื่อความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรืองแห่งพระพุทธศาสนา นับเป็นการประชุมรวมสงฆ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคนี้ เมื่อมีคณะสงฆ์ สี่หมื่น กว่าวัดทั่วประเทศ มาประชุมพร้อมเพรียงกันเป็นสังฆสามัคคี ทุกรูปในที่นี้ล้วนเป็นเสาหลักแห่งสังฆมณฑล ผู้อุทิศตนเพื่อสืบทอดคำสอนของพระบรมศาสดาอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน
อนุโมทนาบุญนะคะ ยินดีต้อนรับสู่วัดพระธรรมกายนะคะ
ภาพพุทธศาสนิกชนจำนวนเรือนแสน ทยอยเข้าสู่ลานธรรมพระมหาธรรมกายเจดีย์ สร้างช่วงเวลาอันพิเศษให้เกิดขึ้นในวันคุ้มครองโลก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งตรงกับวาระอายุวัฒนมงคล แปดสิบเอ็ด ปีของหลวงพ่อธัมมชโย ด้วยเหตุนี้คณะศิษยานุศิษย์ทั่วโลกจึงตั้งใจมาแสดงกตัญญูกตเวทิตาธรรมต่อท่าน ด้วยการถวายมหาสังฆทานแด่คณะพระสังฆาธิการ สี่หมื่น กว่าวัดทั่วประเทศ ในโอกาสนี้ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนเหนือ เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร ประธานสงฆ์ในพิธี นำคณะสงฆ์และสาธุชนร่วมสร้างประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญให้กับพระพุทธศาสนา การถวายมหาสังฆทาน สี่หมื่น กว่าวัดทั่วประเทศครั้งนี้ เกิดจากดำริของหลวงพ่อธัมมชโย ซึ่งท่านมีความตั้งใจอย่างยิ่งที่จะฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้รุ่งเรืองเหมือนสมัยพุทธกาล จึงได้ให้ความสำคัญกับพุทธบุตรเป็นอย่างมาก เพราะพุทธบุตรเป็นบุคคลสำคัญที่จะรักษาพระพุทธศาสนา รักษาพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเป็นต้นบุญต้นแบบแห่งการสร้างบุญบารมี ครั้งนี้จึงมีโอกาสอันดีที่เจ้าคณะพระสังฆาธิการ สี่หมื่น กว่าวัด เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญ เป็นการรวมสงฆ์ที่มากที่สุดในประเทศไทยและของโลกในยุคนี้ นับเป็นทัศนานุตริยะ คือการเห็นอันประเสริฐที่บังเกิดได้ยากยิ่ง และเป็นภาพที่แสดงให้เห็นถึงพลังสามัคคีของชาวพุทธ ผู้รักและหวงแหนพระพุทธศาสนายิ่งชีวิต คณะสงฆ์และสาธุชนได้ร่วมปฏิบัติธรรม น้อมนำใจมาตั้งไว้ณศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด กลั่นให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ เพื่อรองรับอานิสงส์อันไม่มีประมาณจากการถวายมหาสังฆทานครั้งประวัติศาสตร์ของโลกใบนี้ นับเป็นบุญญาลาภอันยิ่งใหญ่ที่ได้สร้างบุญกับทักขิไณยบุคคล เฉกเช่นพระคุณเจ้าทุกรูป ผู้เป็นอายุของพระพุทธศาสนา นำมาซึ่งความปลาบปลื้มปีติยินดี ที่ได้ร่วมกันสร้างมหาทานบารมีอย่างเต็มที่ เต็มกำลังศรัทธา โดยไม่เห็นแก่ความยากลำบาก เพื่อสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แก่พระพุทธศาสนา และเป็นการแสดงกตัญญูกตเวทิตาธรรมต่อหลวงพ่อธัมมชโย ผู้มีพระคุณอันสูงยิ่งต่อศิษย์ทุกคน ภาพแห่งมหาปีติในวันนี้ เป็นภาพที่งดงามน่าเลื่อมใส แสดงให้เห็นความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของเหล่าพุทธบริษัทสี่ ที่ได้ช่วยกันยอยกพระพุทธศาสนาให้สูงเด่นเป็นหลักชัยของชาวโลก โดยได้ทุ่มเทอุทิศตนจนกระทั่งสร้างความสำเร็จให้บังเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ นำมาซึ่งรอยยิ้มแห่งความปลาบปลื้มปีติยินดี ปรากฏการณ์แห่งศรัทธาครั้งนี้เป็นดั่งสัญญาณว่า พุทธบริษัทสี่เป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว เพื่อร่วมกันจรรโลงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง และดำรงคงอยู่คู่โลกใบนี้ไปตราบนานเท่านาน